ซึ่งข้อว่าคำก่อนจงผ่อนโกรธ ขอโทษเสียเถิดสีกาพี่ เวทนาสีกาทุกราตรี ไหนต้องตีขอเปิดผ้าห่มดู สายทองอึดอัดทำขัดใจ นี่อะไรเจ้าเณรเถนตู้ มาฉกชักผ้าห่มชมชู นมจู้เจ้าเณรนี้ราคี ครานั้นเณรไทยไปทานมา ได้ยินเสียงสีกาอยู่อี้ แอบฟ้าตามองตามช่องมี เห็นเย้ายีหยอกยุดผ้าห่มกัน เอวกลมนมโตดูโอทง อีตายโหงมาประเคนให้เณรฉัน อแก้วสามานก็หาญครัน กลางวี่กลางวันไม่เกรงใคร ซุกซนบนกติริฐาน กูจะบอกสมภารให้มาไล่ มองดูอยู่นานฟุ้งซ่านใจ เถรไทยกลัดกลุ่มเดินดุ่มมา ครั้นถึงร้องตะโกนมาแต่ไกล เณรแก้วสีไฟพุทธเจ้าข้า เห็นพูดเซ้าซี้กับสีกา ฉวยผ้าห่มยุดฉุดชิงกัน สมภารได้ฟังเถรไทยว่า ขบเหงือกเหลือกตาโกรธตัวสั่น ลุกฉวยไม้เท้าก้าวงกงัน ถลันรีบมาเปิดประตูกรง เณรแก้วสายทองทั้งสองคน จวนจนเข้าไปแอบอยู่ข้างโอ่ง แกหวดด้วยไม้เท้าวิ่งตะโพง ไอ้ตายโหงอีตายห่าด่าเกณฑ์เกณฑ์ สายทองลอดล่องมารับตัว ท่านขรัวร้องเบื่อมันเหลือเทน ปรนปรือทุกอย่างจนกลางเพล ฝ่ายเจ้าเณรวิ่งวนซุกซนไป กระโดดลงหน้าต่างวางวิ่งธง ผ้าผ่อนล่อนลงไม่ติดได้ สมภารคนกูดีไม่มีใคร ยังขัดใจบนบาด่าอึงมา ทุดอายเณรหน้าม้าสีกาผี โสโครกกูดีกูหนักหนา นั่งลงตำหมากทิ้งสาขา ตำพลางด่าว่าจนสาใจ สายทองลอดล่องหนีสมภารลนลานออกนอกกุฏิได้ เหลียวหาเณรพลายก็หายไป ไม่มีใครจะรู้ว่าร้ายดี